เราลองปล่อยมือได้ป่ะ มันล้มเหรอ
เมื่อกี้ก็ล้มไปรอบแล้วอะ
หรอ เดี๋ยวก็ได้ <laughs>
ยังลื่นอยู่นะ ยังลื่นอยู่ถ่ายวิดีโอ
อ่าวิดีโอ นี่หลานสองคนนะฮะเขา เพิ่งลงลานสเก็ตน้ำแข็งครั้งแรกนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเกาะขอบล็อกขอบไปนะครับ วัยเด็กเราไม่เคยมีแบบนี้เลยนะอิจฉาเด็กสมัยนี้ฮะที่เขาสนุกกันนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ เที่ยงคืน คืนนี้จะกลายเป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดสวัสดีปีใหม่แก่ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ ขอให้พรอันศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองท่านให้คิดดีทำดีและได้ผลดีตอบแทนนะครับ ชีวิตก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับ